เอาล่ะครับคุณผู้ชมสวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีลงพฤกษาแบบละเอียดเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะทำตามไม่ได้เนาะเพราะว่าผมไม่ได้เอาตัวหลักมาทำให้ดูนะผมจะเอาตัวรองผมมาทำให้ดูเลยว่าถ้าคุณรู้ pattern ของพฤกษาเนาะดันพฤกษานะครับไม่จำเป็นต้องมี damage แรงขนาดนั้นก็ลง hard ได้เหมือนกันนะครับแต่หลักๆแล้วคือต้องเคลียร์นกให้ไหวนะครับเพราะว่าถ้าเคลียร์นกไม่ไหวอย่าหวังไปฆ่าบอสเลยแล้วกันนะคุณผู้ชม <laughs> ก็วันนี้ก็อยากมาสอนแหละว่าเพื่อนๆจะได้แบบว่ากล้าลงโหมด hard กันมากขึ้น ถ้าลงกับเพื่อนๆหลายๆคนผมว่าตีทุกคนอ่ะ6คนยังไงก็ไหวเว้ยทุกคน วันนั้นผมลองตีกับคนในกิลแค่3คนมีเวล90คนหนึ่งผมเวล80อีกคนหนึ่งเวล80 87เองมั้งนะครับหรืออะไรนี่แหละจำไม่ได้แล้วนะครับของไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ เนาะอย่างตัวผมอ่ะมี damage อยู่แค่ 24,000 เองนะครับ แล้วถ้าจะให้ตีง่ายหน่อยมีมัมลุกสายดาบในตี้จะตีง่ายมากๆเนาะเพราะว่ามัมลุกสามารถผลักนกได้นั่นเองนะครับก่อนอื่นก่อนจะเข้าดันไปนะครับผมอยากให้เตรียมเรื่องเลือดหน่อยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ตัวละครผมมีเลือดอยู่ที่ 115,352 เนาะก็ไม่น้อยแล้วนะคุณผู้ชมป้องกันถามว่าเยอะไหมเมื่อกี้มันไม่ได้ buff เนาะพอ buff แล้ว ขึ้นมาเป็น 5,800 เนาะก็อยู่ระดับกลางแล้วกันไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะครับมีป้องกันประมาณ 5,000 เนี่ยผมกำลังดีแต่ที่สำคัญผมว่าเป็นเลือดมากกว่าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปสัมพันธ์กับใน dungeon นะครับถ้าโดนเม็ดม่วง1เม็ดก็อาจจะแตกได้นะครับแต่ถ้าเราโดนแล้วไม่ตายโดน1เม็ดไม่ตายอันนี้ถือว่าเราสามารถลงไหวแล้วนะครับวิธีถ้าจะเพิ่มเลือดไปมากกว่านี้นะครับก็คือเข้าเมืองเลยครับดูโฆษณาเนาะมาตรงแท็กซี่เมคานะครับมาดูโฆษณานะ นี่2 buff ล่างนี่นะครับจะได้เลือดเพิ่มเนาะเดี๋ยวดูโฆษณาไปก่อนนะครับตัดไปเลยแล้วกัน <laughs> ดูจบแล้วรอบนึงนะครับไม่จำเป็นต้องดูครบ5 5/5นะคุณผู้ชมแค่เอา2 buff นะดู buff 15% แล้วก็ดู buff 10% นะครับ ปั๊บสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto นะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอร์ดนะครับวันนี้ขอเสนอ UgPhone นะฮะแอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆได้นะครับฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากมายเลยนะครับ UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นั่นเองนะครับผมหรือว่าเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วนะหรือว่าจะปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นั่นเองนะครับซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวว่าแบตจะเสื่อมหรือว่ากลัวว่าจะเปลืองค่าเน็ตนะครับ UgPhone ช่วยตรงนี้ให้ดีมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมราคาเริ่มต้นแค่วันละ10 บาทเองนะครับตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP ดูนะครับซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น1เท่าแต่ว่าสเปคมันจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ3เท่าได้เลยนั่นเองนะครับผมตัว MVP จะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าและก็สบายกว่าแน่นอนนะครับใครสนใจจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมอย่าลืมกรอกรหัสผมด้วยนะครับรับไปเลย488เพชรครับผม สองอันนี้ก็พอแล้วนะครับอ่ะมาต่อกันดีกว่าทุกคน ทีนี้จะเห็นว่าเลือดผมจะขึ้นมาเป็น140,000แล้วเนาะจาก เท่าไหร่เมื่อกี้101,000ได้นะครับ คือจริงๆ ถ้าเล่นนักรบอ่ะอัพ buff เลือดก็ได้นะครับ ถ้าแบบว่า skill เหลือๆแล้วนะ ถ้าแต้ม skill เหลือๆแล้ว หรือว่า buff เลือดเป็นไท่เหอแล้วก็อัพได้นะครับ มันเพิ่มเยอะอยู่นะคุณผู้ชม แต่อันนี้ผมอัพมาไว้ขัดอมตะเฉยๆเนาะอันนี้เดี๋ยวไปอยู่ในส่วนของ auto arena แล้วกันนะคุณผู้ชม แล้วกลับมาที่คอนเทนต์เราต่อเลือด140,000เนี่ย ถ้ายังเยอะไม่พอแน่นอนนะครับ ก็สามารถกด buff ได้เนาะนี่นะ เพิ่ม buff ไปเป็น150,000แล้วทุกคน ถ้าเป็นไปได้จริงๆอ่ะอยากให้เลือดอยู่ประมาณ120,000ขึ้นไปนะคุณผู้ชม เพราะว่า120,000อ่ะโดน1ทีอาจจะยังไม่ตาย ถ้าจะเอาชัวร์เลยก็150,000นี่แหละทุกคน safe สุดนะครับ150,000น่าจะ safe สุด แล้วเราก็ปรับเป็นสัก 98 ก็ได้ ถ้า 99 เดี๋ยวโดนชนแป๊บเดียวเดี๋ยวมันจะเด้งเลือดเลย จ <laughs> ริงๆก็มีค่าเท่ากันนะครับ พูดทำไมวะเนี่ย ทีนี้กด buff สักหน่อยแล้วกันเนาะ เพราะว่า damage น้อยไปหน่อย ถ้าเป็นตัวหลักของใครหลาย ๆ คนก็น่าจะกด buff damage ได้เต็มที่อยู่แล้วนะครับ อ่ะกดปลาแล้วขึ้นมาเป็น 25,000เนาะ จากเมื่อกี้ 24,000นะครับ อันนี้มันใส่เซตแดงก็จริงแต่มันเป็นเซตแดงมั่วๆซั่วๆนะครับ ไม่ได้รีอะไรเลยนะครับ ให้ดูเดี๋ยวจะหาว่าผมลงไหวเพราะใส่เซตแดงอีกนะครับ <laughs> มั่วมากนะครับคุณผู้ชมแบบมั่วๆนะไม่ได้เป็นเซตแบบ full option เท่าไหร่นะครับ เป็นเซตแดง 70 เก่า เนาะอาวุธก็แค่บวก4นะครับ เจมเจิมก็ไม่ได้ใส่นะครับ ธาตุก็2เนี่ยเห็นไหม <laughs> วิญญาณ600อันนี้ฟุกมั้ง พอเราเตรียมความพร้อมเสร็จแล้วอ่ะอีกอันนึงก่อนจะเข้านะครับ เลือดแล้วกันเนาะเลือด ถ้าใครใช้ อันเนี้ย ปั๊มทีละ21,000ที่เกมมันแจกมาครับ ถ้าปั๊มอันเนี้ยปั๊มไม่ทันนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นไข่ เปลี่ยนเป็นไข่ไปเลยนะครับ ไม่ต้องงก <laughs> เนาะเพราะว่าถ้าอันเนี้ยไม่ทันอ่ะ อันเนี้ยมันเพิ่มมาอีก10,000เดียวอ่ะก็น่าจะไม่ทันอยู่ดีนะทุกคนเอาไข่ไปเลยดีกว่านะครับเนาะทีนี้ผมจะมาลอง normal ให้ดูก่อน แต่ว่าเดี๋ยวตอนลงจริงอ่ะผมจะลง hard ให้ดูนะคุณผู้ชม ผมจะให้ดูก่อนเฉยๆนะว่า pattern มันเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่า normal กับ hard ไม่ต่างกันเลยนะครับ แค่ damage กับเลือดบอสเลือดนกเยอะกว่าเฉยๆนะครับ อ่ะทีนี้ อันดับแรกเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนฝึกเปิดปิด auto ก่อนครับ อันดับแรกเนาะถ้าเล่นในมือถือน่าจะถนัดนะครับ ถ้าเอาไว้ฝั่งขวามือ เพราะว่าเราจะคุมอนาล็อกฝั่งซ้ายมือเนาะ อันนี้นกมันเกิดแล้วช่างมันก่อน คือฝึกเปิดปิด auto ให้ได้นะครับ เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปสัมพันธ์กับตอนวิญญาณชั่วร้ายนกออกไม่ใช่ <laughs> ตอนกรอบสีแดงนะครับอันนี้ผม test ให้ดูเลยว่าโดนเม็ดม่วงผมโดน 20,000เองเนาะแล้วอันนี้มันเป็นตัวหลักผมนะครับมันเลยโดนธาตุไม่แรงนะครับถ้าเป็นตัวของเพื่อนๆที่สมุดยังไม่เยอะขนาดนั้นอาจจะโดนแรงกว่านี้เนาะ ปึ้มอันเนี้ยธาตุผมโดนเบาแล้วซึ่งโดนทีเดียวไม่ตายนะครับ damage มัน 20,000เนาะถ้าไม่มีป้องกันแสดงว่า damage สีฟ้าหรือ damage ที่เราจะโดนอ่ะที่ไม่ใช่ damage ธาตุนะครับน่าจะประมาณ 25,000 หรือ 27,000 ได้นะครับยังไม่รวมธาตุเนาะ ถ้าโดนธาตุก็คูณไปอีกเนาะ ฉะนั้นก็คือตัวหลักผมอะมีป้องกันธาตุเยอะมันเลยดูเหมือนจะไม่เจ็บนะครับจริงๆมันเจ็บนะบางคนอาจจะตายได้เลยนะครับทีเนี้ยผมอยากให้ดูให้สังเกตต่อนะครับว่า เอาไงดีขอเคลียร์นกก่อนแล้วกันนะครับคือมือใหม่ damage ยังไม่เยอะยังไม่120เนี่ย เคลียร์นกก่อนเลยแล้วเวลาไปตีบอสอ่ะพอเราเข้ามาใช่ไหมเราต้องไปตีบอสนะครับ ไปตีบอสก่อนมันจะมีช่วงเวลาฟรีนะครับตีไปตีไป ตีให้หลอดตรงเนี้ยอยู่83หลอดนะครับเนาะเพราะว่าถ้าโหมด hard บอสมันจะเลือด บอสมันจะเลือด90หลอดนะครับฉะนั้นตีให้ถึง83หลอดพอนะครับมันจะได้ไม่มี ultimate ของบอสเกิดขึ้นนะครับ เนี่ย อันนี้ผมก็ตีนกไหวเนาะพยายามตีนกโซนนี้ไว้นะครับคุณผู้ชมมันจะเป็นโซนปลอดภัยโซนปลอดภัยนะครับมันจะไม่โดน damage จากอะไรอย่างอื่นนะครับจริงๆมันก็มีแหละ จุดอื่นน่ะ ระหว่างนี้ถ้าเม็ดม่วงตกเดี๋ยวผม pause ให้ดู อ่ะเมื่อกี้ก็จุดตรงนี้ กับตรงกลางนี่เนาะที่เม็ดม่วงจะตกนะครับนั่นอีกจุดหนึ่งนะครับ ข้างหน้า warp อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวผมขอเคลียร์นกก่อนนะ ดูดิอู้นี่โดนนกจิกทีเดียวแล้วเนี่ยเกือบตายทุกคน ถ้าโดนนกจิกหนึ่งทีเม็ดม่วงหล่นใส่ ก็คือไปหวัดได้เลยนะครับ <laughs> เนี่ยผมก็ยังตีนกไหวอยู่เนาะถึงแม้ว่าอันนี้จะเป็นโหมด normal ก็เถอะที่ผมอยากลองมาในโหมด normal ให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันตายมันจะ เสียเวลาเข้าดันใหม่เฉยๆนะครับ แต่เดี๋ยวตอนจริงตีจริงเดี๋ยวผมจะอธิบายตอนตี hard อีกทีนะคุณผู้ชมอันนี้ให้ดูก่อนว่า skill ของบอส ใน map มีอะไรบ้าง ข้อควรระวังมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะฆ่านกตายแล้วข้อสังเกตต่อไปเม็ดสีแดงนะครับเรามาสังเกตเม็ดสีแดงดีกว่า ตรงนี้ ย้ำๆเนาะซึ่งเม็ดสีแดงไม่ค่อยน่ากลัวนะครับ เดี๋ยวผมชนให้ดูเลยคือเม็ดสีแดงปล่อยจอยได้เลยไม่น่ากลัวขนาดนั้นนะครับ โดนแค่10,000เดียวเองนะครับ damage ธาตุผมมีป้องกันยังพอเอาง่ายๆ <laughs> เม็ดสีแดงไม่แรงนะครับรากจิ้มแรงไหมลองให้มันจิ้มดิเดี๋ยวรอ มันจิ้ม7,000เองนะครับ 7,000 เองรากก็ไม่ต้องกลัวนะครับ อีกอันนึงเป็นผู้สี ม่วงเนาะ เนี่ยผู้สีม่วงนะครับ โดนได้เลยนะไม่เจ็บนะครับแต่ว่าก็ damage ธาตุก็แรงอยู่ใช้ได้อยู่นะครับ ต้องเก็บสมุดธาตุกันเยอะๆนะครับทีเนี้ย ครบองค์ประกอบแล้วทีเนี้ยผมจะลง detail ตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ เวลายืนหน้าบอสอะครับ จะให้สังเกตตรงรากเนาะที่มันแทงเนี่ยตรงแง่งเนี่ยทุกคน คือถ้าเราเปิดปิด auto อะเราจะสามารถ control ตัวให้อยู่ตรงนี้ตลอดได้ ยังไม่ถึงลิ้นนะ เนี่ยเราก็จะปล่อยให้มันตีไป พอถ้าเราเปิด auto ตัวละครเราจะชอบเอาหน้าไปจูบ บอสเองนะครับ แล้วเวลาจูบบอสอ่ะมันจะเป็นจุดที่โดนเม็ดม่วงได้นะครับ position ตรงนี้ ก็เลยอยากให้ประคองตัวอยู่ตรงกลางเข้าไว้ มันจะได้ไม่ต้องโดนเม็ดม่วงไง คือผมไม่ได้อยากให้กลัวว่าเม็ดม่วงตัวนี้จะน่ากลัว คือถ้ามันโดนเม็ดเดียวไม่ตายเนี่ยโอเคครับ แต่ถ้ามันมีบางช็อตเนาะ บางช็อตที่เราบังเอิญโดนเม็ดม่วง ข้างหน้านี่แหละ โดนเม็ดม่วงเสร็จปุ๊บ แล้วลิ้นผลักตามเนี่ยช็อตนี้เลยทุกคนสวยมากเหมือนนัดคิวกับบอสไว้นะ แล้วมันดันมีเม็ดม่วงหล่นตรงนี้พอดีนะครับ เราก็จะกลายเป็นโดนเม็ดม่วง2เม็ด แล้วก็แตกไงนึกออกปะ <laughs> คือความซวยที่สุดคือโดนผลักใส่เม็ดม่วง2เม็ดบางคนอาจจะตายได้ใครไม่ตายก็ไม่ว่ากันนะครับเนาะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข้อมูลของ map นะคุณผู้ชม เดี๋ยวอีกนิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมจะตีให้มันถึงมีสีแดงขึ้นมาเนาะเนี่ยนักรบ skill ช้าๆยังตีได้นะทุกคน แต่ว่าอันนี้มันเป็นตัวหลักผมนะ อาจจะไม่แนะนำให้ลงคนเดียวนะครับ คือลงคนเดียวได้แต่มันจะช้านะครับโหมด hard ตอนใช้ลิ้นอ่ะตอนใช้ลิ้นหน่อยละกันคุณผู้ชม ตอนใช้ลิ้นน่ะ มันจะต้องสังเกตตอนที่มันลืมตาเนี่ย เห็นปะที่ผมให้ฝึกเปิดปิด auto นะครับ เพราะว่าตรงเปิดลิ้นลืมตาใช้ลิ้นด้วยนะครับ พอบอสลืมตาปั๊บเราก็แค่ปิด auto เนาะ ปิด auto แล้วก็กดกัน กดกันคือกดลงนะครับ กดลงเนาะ ถ้าเป็นในมือถือก็เอานิ้วลากนะครับ อนาล็อกลงนะครับ ถ้าเป็นในคอมก็กดลงเนาะ ลูกศรชี้ลงนะครับ มันจะป้องกันนะคุณผู้ชม แล้วเมื่อกี้เห็นไหมว่ามันจะมีสีแดงขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีกรอบขึ้นรอบๆเนาะ ตรงนั้นน่ะคือสัญญาณเตือนให้เราออกจากพื้นที่ตรงนี้ ให้จำพลุตรงนี้เลยคุณผู้ชม พลุตรงนี้คือ landmark เลยอย่าเข้าไปใกล้เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม normal มันจะมีสีแดงๆให้ดูนะครับว่าห้ามเกินจุดไหนเนาะ แต่ว่า hard จะไม่มีสีแดงๆให้เราเห็นนะครับ มันจะมีแค่กรอบเตือนนะครับ ว่าอันตรายอันตรายนะครับคุณผู้ชม พอขึ้นกรอบแดงปุ๊บ อาจจะตีได้สัก 1-2 วิแล้วก็ออกมาเลยเนาะ เพราะว่าการเกิดอุบัติเหตุ โดนลิ้นแทง โดนสกัดอะไรเงี้ยนะครับเนาะออกมาเลยดีกว่า play safe ดีกว่านะครับผม คือถ้าตีก็ตีปกติเนาะ ตรงเนี้ย รากมันยังห่อหุ้มอยู่ มันเหมือนมีเกาะของบอสอยู่นะครับ ก็ตีไปเนาะไม่เป็นไรนะ ตีชิวๆได้เลยนะฮะไม่มี puzzle อะไรมากไปกว่านี้แล้วนะครับ ไม่ต้องแบบยืนตรงนั้นกดตรงนี้ไม่ต้องนะคุณผู้ชม ก็ง่ายอยู่นะ หลักๆคือต้องจำตำแหน่งเม็ดม่วง drop ให้ได้ก็พอนะครับ แล้วก็จังหวะที่บอสใช้ลิ้นนะครับ พอใช้ลิ้นปุ๊บกดปิด auto แล้วก็กันนะครับนะขึ้นแดงมานะครับ แล้วก็แค่ถอย เนี่ยแล้วก็เข้าไปตีใหม่ เนี่ยตีจนรากมันถอนออกไปนะคุณผู้ชม จนหน้ามันไม่มีรากอะนะครับอันนี้ผมกดปิด auto ไม่ทัน แล้วนักรบแอนิเมชันมันช้านะครับก็อาจจะกันได้ไม่แม่นเท่าไหร่นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปตีห้อง hard ให้ดูเลยนะว่าตีไหวไหม มา solo hard เลยนะครับ เลเวล80เองปะ แล้วผมบิวสาย PVP ด้วยนะ skill ไม่ได้บิวสายเวลนะครับ ไปอัพฝ่ามือมังกรนะครับ เนี่ยถ้าเป็น hard ก็ปล่อยให้มันมาตีเลยนะคุณผู้ชมเลือดบอส90หลอดนะครับตีให้ถึง83พอนะ คือหรือไม่ก็ตีจนนกเกิดอะครับแล้วก็ถอยก่อนนะครับ คือตีให้ถึง83กับนกเกิดอะคนละอันกันนะคุณผู้ชมเนี่ยแล้วพอเป็น hard ใช่ไหมมันจะมีนก3ตัวนะครับ ผมจะตีไหวไหมเนาะ ก็ต้องจุกเอานะครับ อย่าให้มันชนตัวนะครับ เนี่ยแล้วทำไมต้องรู้จุดเม็ดม่วง drop เพราะว่าจะได้เลี่ยงตอนที่เราตีนกนั่นเองนะครับ ไม่มี ultimate ของบอสก็จริงแต่มีเม็ดม่วงที่คอยรำควานเราอยู่นะคุณผู้ชม โอ้โห จบชาติไหนวะเนี่ย <laughs> แต่ผมว่าถ้าผมรีเป็นสายเวลปกติน่าจะตีได้อยู่นะนักรบอะ แต่ถ้าเป็นอาชีพอื่นนี่ผมว่าตีสบายเลยนะ ในขนาดนักรบอาธรรมอะยังตีไหวก็คุณผู้ชมผมอยากให้กำลังใจทุกคนนะว่า พฤกษาโหมด hard ไม่ได้ลงยากขนาดนั้นครับ ก็เกือบตายอยู่เนี่ยถ้าเลือดไม่พอเลือดน้อยไปก็อาจตายได้เนาะ โดนนกจิก3ตัวถ้าโดนจิก3ตัวพร้อมกันนี่ไปหวันเลยนะ <laughs> เอา auto lock มั่วแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วมันไล่ไง มันไล่ skill แล้วเราก็มีโอกาสโดนไง ถ้ามีมัมลุกนะ มัมลุกเวลสัก80 90เอามาตีโชว์ได้เลยเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรเอานักรบอาธรรมนี่แหละ นักรบอาธรรมเป็น skill เป็นตัวที่ skill ช้าสุดแล้วนะคุณผู้ชมมันร่ายเยอะนะครับร่ายเยอะกว่าเวทด้วยซ้ำอ่ะ <laughs> ร่ายเยอะกว่า นักพจน์อ่ะคุณผู้ชม งงมาก เนี่ยแล้วถ้าสมมติว่าทุกคน ลงกันเป็นใช่ไหมผมก็จะได้ลงด้วยละ เราจะได้มีเพื่อนตีแล้วนะครับ เนี่ยอันนี้มันเป็นนักรบเฉยๆนะคุณผู้ชมถ้าเป็นนักรบตัวหลักผมว่าผมก็ไหวอ่ะ ต่อให้เป็นนักรบอธรรมนะครับ เนี่ยใช้เวลาหน่อยเนาะมันเป็นนักรบทุกคน <laughs> เข้าใจมันหน่อยนะ <laughs> เวล80เองนะพูดก็ไม่ได้ใส่นะครับเนี่ย อันนี้บารมีสมุดล้วนๆนะครับกับการ์ดบอสเนาะ เกือบโดนเม็ดม่วงถ้าเมื่อกี้โดนน่าจะตายนะครับ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะยาวขนาดไหนเดี๋ยวค่อยไปตัดเอานะ <laughs> แต่ผมจะลงให้ดูเลยว่ามันลงได้จริงๆนะทุกคน ถ้าแบบรู้ pattern บอสแล้วนะครับ ไม่ได้ยากเท่ายักษ์นะครับ ยักษ์อ่ะใช้ดวงช่วยเยอะอยู่นะครับ อันนี้แค่ลงให้ชำนาญนะครับ ก็ลงไหวลงได้ลงชิวแล้วนะ ผมว่า ไม่ยากเลยนะทุกคน เนี่ยพอลากแทงปุ๊บเม็ดม่วงจะมาต่อนะครับ อีลากข้างล่างเนี่ย3เส้นเนี่ย ตอน auto ก็ปล่อยมันไปปล่อยมันตีได้เลยนะครับ แต่พอเราโดนลากแทงปุ๊บ เนี่ยแทงปั๊บ ปิด auto นี่เห็นไหม แล้วก็พอเห็นมันลืมตาก็กดปิด auto อยู่เนาะแล้วเมื่อกี้ผมก็เลยกดกัน ได้เลยนะครับ ถ้ามันใช้ skill อยู่มันจะชอบกันไม่ทันนะครับ ทีนี้เหลือ83หลอดแล้วเดี๋ยว ultimate จะเริ่มมาแล้วทุกคน มีเรื่องอมตะอีกนะครับ นักรบกับ จอมยุทธมัมลุกนะครับ นักรบเนี่ยมัน50-50ไง มันไม่ได้ 100% เนาะ แต่น่าจะวน buff พอๆกันปะ เวลา cooldown พอๆกันไหม ผมจำไม่ได้ว่ะ แดงมาแล้วเห็นไหมว่าพอห้อง hard ปุ๊บมันไม่มีสีแดงๆให้ดูแล้วนะครับ ขึ้นกรอบปุ๊บแล้วก็ออกเลยทุกคน มือใหม่แนะนำให้ออกเลยนะ แต่ถ้าคนที่ตีจนชำนาญ ตีจนชินแล้วเขาจะตี ต่อได้อีกสักที2ทีนะครับ แล้วก็ออกนะ เนี่ยออกแล้ว หมายถึงว่าลากตรงหน้ามันนะ <laughs> เนี่ยเห็นไหมมันไล่อยู่ พอมันไล่ปุ๊บผมกดปิด auto มันก็ไม่ออกนะเมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะรอดูว่า buff อมตะนักรบมันวน skill ทันด้วยไหม ถ้าทันก็จะแนะนำให้ดูเลยนะครับว่าคนที่มีอมตะสามารถกดอมตะยังไงให้วน buff อมตะให้พอดีกับจังหวะ skill บอสเนาะ เนี่ยไม่ได้เกี่ยวแล้วว่า damage พอหรือเปล่านะครับ คือ damage พอไม่พอผมมองว่าขึ้นอยู่กับว่าเคลียร์นกไหวไหมนะคุณผู้ชม ถ้าเคลียร์นก3ตัวไหว damage เท่าไหร่ก็ไหวนะครับ คือหมายถึงว่า ผมมี damage แค่20,000เนี้ยแล้วผมเคลียร์นกไหวอ่ะมันก็คือตีบอสไหวไง นึกออกปะ เพราะว่าเราจะไม่โดน skill บอสเลยนะครับ แล้วก็เลือดเนาะ damage อะอยู่ที่ว่าเคลียร์นกไหวไหมแล้วก็เลือดพอที่จะ โดนเม็ดม่วงสักหนึ่งทีได้ไหม คือถ้าเลือดน้อยอ่ะคือต้องหลบ skill ให้ช่ำให้แม่นทุกรอบเลยนะครับ คือต้องไม่โดนเม็ดม่วงเลยนะครับ ถึงจะมั่นใจ ในว่าเลือดน้อยเนาะ <laughs> เดี๋ยวป้องกันต้องเยอะๆหน่อยนะครับ แต่ผมว่าต้องไปเก็บป้องกันธาตุมาก่อนด้วยนะถึง จะตีสบายนะครับ ทั้งโจมตีธาตุทั้งป้องกันธาตุเลยนะครับ ไอตัวนักรบผมอ่ะมัน damage 25,000ก็จริงแต่ว่า damage ธาตุมันก็ ถ้าบวกบวกกันไปแล้วก็น่าจะสัก50,000ได้อยู่มั้ง ธาตุละ 2-3 พันได้อยู่นะครับ แล้วธาตุเป็น True Damage นะครับ ถ้าบอสไม่มีป้องกันธาตุก็โดนตรงๆเลยนะครับ เนี่ยพอถอยออกมาผมก็จะปิด auto นะครับ อย่ากดกันเลยเชื่อผม <laughs> ตอนกรอบสีแดงบอสมากดกัน ถ้าคุณโชคไม่ดีนะครับ คุณอาจจะ ไหลโดนลากมันได้นะ เนี่ยถ้ากดฝั่งเนี้ยแล้วเกิดโดน damage ฝั่งนี้พอดี มันจะแถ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 มาตรงนี้แล้วโดนบอสฆ่าตายได้นะ โดน skill บอสฆ่าตายได้เนาะ เออ ฉะนั้นฝึกเปิดปิด auto ง่ายกว่านะครับ play safe มากกว่าแล้วกันเนาะ แต่บางทีมันก็อาจแล้วแต่จะความถนัดแหละนะฮะเนี่ย อย่างช็อตเนี้ยถ้าเลือดน้อยอะเมื่อกี้นะครับ ตายได้เลยนะครับ เนาะถึงแม้ว่า จะโดนเม็ดม่วง1เม็ดแต่ว่ามันมี damage อย่างอื่นด้วยไง โดนทั้งลิ้นโดนทั้งลากนะครับ อุ้ยนี่อีกแล้วนะครับ แล้วผมก็ลืมกด buff up อมตะอีกแล้ว <laughs> รอบนี้10วิ10วิ แสดงว่าอัพถ้าอมตะไม่ติดมันจะลด cooldown ให้เหรอ เหรอวะไม่รู้นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมกดมือไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอกด auto สักพักอมตะไม่ติดแห้งเลย นี่ไงอมตะไม่ติดเกือบแล้ว <laughs> แต่ลองดูที่ว่ามันจะวน buff ทันไหม ถ้าใครเล่นอาชีพที่มี buff อมตะนะครับ ขึ้นกรอบแดงปุ๊บนับ1ถึง2ในใจแล้วค่อยกดอมตะนะครับ ถ้าขึ้นแดงปุ๊บกดอมตะปั๊บอาจจะตายได้เนาะเพราะว่าอมตะมันอยู่แค่3วินะครับ นับ1ถึง ไม่2ก็3นะครับ ลองไปกะกะเอาเพราะผมก็ไม่เคยนับนะครับ <laughs> แล้วพูดทำไมวะเนี่ย ใช้โปรแกรม LD ใช่ไหมครับ auto มีปุ่มลัดไหมครับ ไม่มีครับตั้งเอาเองเลยครับผมตั้งเอาเองนะ ปุ่มลัดอ่ะ โอ้คุยไปคุยมาเพิ่ง50กว่าหลอดเองเหรอ <laughs> ไม่เป็นไร เราจะมาลองดูว่าจะทำได้จริงไหมอุ้ยโอเคทุกคน วน loop วน loop รอบนี้ได้อมตะ แต่นักรบผมว่าอย่าเสี่ยงเลย มันวน loop พอดีนะ แต่นักรบผมว่าอย่าเสี่ยงเลย เพราะว่าถ้า fail ขึ้นมาคุณจะตายฟรีเนาะ <laughs> แต่นักรบ up skill อมตะน่าจะมีน้อยไหม เพราะว่ามัน50-50อะ เกือบแตกเกือบแตก เสียวมาก24 หลอดแล้วเห็นไหมทุกคนใกล้ถึงความฝันแล้ว ใกล้ถึงความเป็นจริง เนี่ยหลักๆก็แค่ ขึ้นสีแดงออกลืมตามากดกันนะครับ แค่นี้ก็ คุณก็จะเป็นคนที่ตีพฤกษาได้แล้วนะฮะ ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ตายแล้วลงตายแล้วออกห้องทำไมอ่ะก็ไม่ตายไง <laughs> ไม่เห็นน่ากลัวเลยนะฮะ เนี่ยถ้าเป็นมือใหม่ช็อตเมื่อกี้อาจจะยังไม่ต้องรีบวิ่งเข้ามาก็ได้เนาะเพราะว่าพอลากสามแง่งเนี่ยมันจิ้มปุ๊บนะทุกคนมันจะมีเม็ดม่วงมาเลยนะครับ เนี่ยจิ้ม ข้างล่างเม็ดม่วงตกนะฮะ ผลักนกออกนักรบ ก็ดึงกลับมาตี กลับมาอยู่ดีปะครับ อุ้ย อีท่าโซ่มันไม่ได้ดึงโหดขนาดนั้นครับ <laughs> มันไม่ได้ดึงโหดขนาดนั้นนะ คืออย่างน้อยๆแค่ผลักมันไม่ให้ชิดถึงตัวเราก็พอ ซึ่งเมื่อกี้ถ้าเห็นตอนที่ผมตีนกนะทุกคน คือผมต้องกระโดดหลบมันเอาอะต้องกระโดดโยกให้มัน ลอยไปลอยมาเอาอะถ้ามันใกล้ถึงตัวก็โยกไปอีกฝั่งเอาอะไรอย่างนั้นนะครับเนาะถ้าเมื่อกี้ที่ผมตีอ่ะ คือถ้ามันชิดตัวนี่ ชิดตัวเดียวยังพอไหวเนาะบางคน ถ้าชิด3ตัวแล้วสับพร้อมกันนี่แตกได้เลยนะ ขนาดตัวหลักผมยังตายทุกคน เอาง่ายๆ ตัวหลักผมตายอ่ะโดนนกโหมด hard สับ3ทีอ่ะ ไอ้3ตัวเหมือนมันจะสับทีนึงแล้วขึ้น2ฮิตนะทุกคนเมื่อกี้เท่าที่ผมสังเกตอ่ะ 14หลอดแล้วเห็นไหม ลงได้เนี่ย ทีนี้ก็ จะอ้างไม่ได้นะว่า damage น้อยเนี่ย <laughs> damage น้อยรวมกัน6คนแล้วตีเป็นทั้ง6คนยังไงก็ลงได้ทุกคน ผมบอกเลยผมให้กำลังใจเลยนะฮะอย่าเพิ่ง ด้อยค่าตัวเองนะฮะ <laughs> ว่าแบบเฮ้ยลงไม่ไหวยืนไม่ได้ ต้องลองดูก่อนต้องลองศึกษาดันดูก่อนเนาะ ไม่ใช่อะไรนะผมจะได้มีเพื่อนลงตัวนี้นะครับ ก็ขอย้ำอีกทีนะครับหลักๆเลยคือต้อง โดนเม็ดม่วง1เม็ดแล้วไม่ตายเนาะนั่นก็คือเลือดนะครับป้องกันมีบ้าง มีบ้างก็ได้นะประมาณ 4-5,000 เนี่ยประมาณนี้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าป้องกัน 1,000 2,000 อันเนี้ยอันตรายแล้ว <laughs> ถ้าหลักนั้นอาจจะ น้อยไปหน่อยนะครับ9หลอดแล้ว นี่ไม่มีพูดด้วยนะเนี่ยทุกคน อุ้ยช็อตเมื่อกี้นี่ ถ้าเลือดเยอะไม่พอผมว่าผมตายได้เนี่ยมันชอบมีเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือผลักมาใส่เม็ดม่วงเงี้ย หัวล้อนั้นแรกๆที่ผมตีอ่ะ ผมเจอช็อตแบบนี้บ่อยมากนะครับ เหลือ8หลอดแล้วใจเย็นครับมาวินใจเย็นนะ มาตายตอนแบบเหลือไม่กี่หลอดนี่ไม่เอานะเนี่ยเกือบแล้วถ้าเมื่อกี้มันผลักโดน2เม็ดนี่น่าจะตายนะครับ แล้วหลังๆมามันเริ่มผลักถี่ขึ้นนะเนี่ยมันใช้ลิ้นบ่อยขึ้นว่ะทุกคน หรือเปล่าวะหรือคิดไปเองวะเนี่ยคือถ้าเราโดนลิ้นผลักทีอ่ะ หรือเราหลบผลักลิ้นไม่ได้นะครับมันก็จะเหมือนใช้เวลานานขึ้นไปอีกเนาะ <laughs> มันผลักเราออกอ่ะเราก็ต้องลำบากเดินไปตีใหม่นะครับ เนี่ยเห็นไหม แทงแล้วก็ให้เม็ดม่วงตกก่อนก็ได้นะครับถ้ายังไม่ชำนาญพอ เหลือ4หลอดแล้ว ชิลแล้วนะฮะ2หลอด ผมนี่ถอยก่อนเลย <laughs> กลัวมันตาย เอาแล้วกดอมตะเฉย ข้อควรอย่างยิ่งนะครับคนมีอมตะ กรอบแดงขึ้นปั๊บแล้วใช้อมตะปุ๊บเนี่ยตายนะครับ อ่ะหมดแล้ว นี่เห็นไหมว่าลงไหวทุกคน เห็นไหมมันลงไหวมันลงไหวทุกคนเชื่อผม ผมเรียนมา เชื่อสูตรเฮียเฮียเรียนมาก่อนนะ ไม่มีทางหมดตูดเพราะสูตรเฮียแน่นอนนะครับวันนี้รับประกันได้ขอแค่ต้อง ใจเย็นๆนะครับค่อยๆดูค่อยๆศึกษารายละเอียดดันนิดนึงนะครับทุกคนโอเคก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้สำหรับผู้เล่นใหม่เนาะคนที่ตีเป็นตีเก่งอยู่แล้วก็สุดยอดมากเลยนะครับก็ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมมาวินไม่ได้มารถเมล์นะกับช่อง soicex ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ